คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนทไลฟ์ PG สาวตาคมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เนทมาในเกม Alchemy Gold นะคะ ของค่าย PG นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันเลยนะจ๊ะ ตารางจ่ายเกมนี้นะคะ ตัวต่ำสุดจะเป็นตัวรูปเขาเรียกอะไรอ่ะ เนทเรียกไม่ถูกอ่ะ ตัวเนี้ยสีม่วงนะคะ ได้2นะคะ ได้2บาทเนาะคะ แล้วก็สูงสุดจะเป็นหมวกนะคะ สูงสุดจะเป็นหมวกนะคะ อาจจะประมาณนี้เลยนะคะ scatter จะเข้า3ตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ เดี๋ยวไป bet 5เลยละกันเนาะ5บาท30หมุนนะคะ ล้างหน้าเกมเนาะ วันนี้เนทมีทุนมา500นะจ๊ะ มาเริ่มหุ้ย เอ้ย มันดีอยู่ มันดีอยู่ เอาดี ใจดีสู้เสือ ใจดีสู้เสือ มา เขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ตัวอะไรเหลี่ยมอ่ะ เขาเรียกอะไร โพจิก ไม่ใช่ดิ ดอกจิกเหรอ ใช่เหรอ ใช่ปะ ดอกจิก ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ พูดผิดขออภัยนะคะ พูดผิดขออภัยเนาะ เอ้ย วายมา เฮ้ย ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย เฮ้ย มันสวยมากอะทุกคน อุ้ย ตัวคูณเลิศมากแม่ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ มาดีอยู่ มาดีอยู่ ถือว่าโอเค แต่เราก็ต้องดูกันเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่แบบ มาแล้วก็มันเข้าเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ไง รอดู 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 ดูดิ ตัวคูณมันน้อยเหมือนกันเนาะ ได้น้อยอยู่นะ แต่ถ้าเพิ่มเบสไปน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าแบบมันเข้าขนาดเนี้ย หมุนอยู่ตั้งนานได้อยู่25บาท 29ยังไง ยังไงจ๊ะ แม่ทองแปรธาตุ ถ้าเรียก แบบว่านี่ก็คือทองแปรธาตุนะคะ ทุกคนเรียกอะไรกันนะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ใต้คลิปนะจ๊ะ ยังไงจ้าแม่สาวน้อย แม่สาวน้อย เออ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 นานมากแล้ว ถ้ามันเข้าดีขนาดนี้เราเพิ่มเบสกันไหม มันต้องเพิ่มเบสแล้วแหละ เน้นว่านี้ต้องเพิ่มเบสไป ดอกนี้118 บาท ไปกันเลย เรามันคนใจร้อนนะ เรามันคนใจร้อนนะ ไปสิหมุน มาแล้ว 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 มาก็ได้แล้ว ได้ทั้ง2 บาทละ วายมา อ่ะ คูณมา อ่ะ ยังไง ยังไง อ่ะ คูณ3เข้ามา 33 บาทจ้า อ่ะ ยังไงสิ เอามา ว้า195อ่ะ สวย อ่ะ ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ อุ้ยคูณ6แล้วแม่ตอนเนี้ย 108 บาทสวย ขอไหลลงสวยๆเลย ยังไงต่อ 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 ยังไงต่อจ้าสาวน้อย อ่ะ คูณ4แล้ว เรามาลุ้นกันว่ามันจะได้คูณถึงเท่าไหร่ อ่ะ คูณ6ละ 60 เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่มันก็เข้าอยู่นะ เข้าเกือบทุกดอกเลยนะเนี่ย ว่าไม่ได้นะ เน้นว่ามันอยู่ที่จังหวะของเกมด้วยเนาะ เอาดี เอาดี สู้ไหมล่ะ ใครจะสู้อ่ะ ถูกไหม เข้าขนาดนี้ เข้าอีกแกะ มันจะเกินปุยมุ้ย มันจะเกินปุยมุ้ย ยังไง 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 คูณ6ละ คูณ6ละ เอาละ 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 318 บาท เราเพิ่ม bet กันเลยแล้วกันนะจ๊ะ bet 50ไปเลย10หมุน เนทก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันจะเข้าดีแบบนี้ไหม มา โอ้โห ยังไง scatter จะลงให้ไหมจ๊ะ อ่ะ คูณ2ละ อ่ะ คูณ3แล้ว อ่ะ คูณ4ละ คูณ5ละ เฮ้ย เราจะได้ถึงคูณอะไร อ่ะ คูณ6ละ 540เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter จะลงหรือเปล่า อย่ามาล้อหลอกกันนะจ๊ะ อ่ะ คูณ7ละ อ่ะ ไปดิ เอาเรื่อยๆ เอาเรื่อยๆเฮ้ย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 ยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีอีก อ่ะ คูณ8ยังคงอยู่ ยังคงอยู่ ยังคงอยู่จ้ะ ยังคงอยู่จ้า อ่ะ คูณ10ละ ถ้าใครใจเย็นเนี่ยคือเล่นเกมนี้ได้เลยเนาะ แตกเรื่อยๆ ถ้าใครใจเย็นเล่นเกมนี้ได้เลย แตกเรื่อยๆ แต่เราเป็นคนใจร้อนไง เรามันตาร้อน <laughs> ยังไงแม่ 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 เอาดีแม่ เอาดีแม่ มาสิแม่ มาสิ มาสิ ยังคงอยู่ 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 คูณ9แล้วเว้ย เอาดิ เอาดี ได้เรื่อยๆ เห็นไหมทุกคน ถ้าใครใจเย็นนะ คือแบบ เกมนี้แนะนำนะ เพราะมันก็เข้าอยู่นะคะ แต่มันต้องใช้เวลา มันใช้เวลาเล่นอะ คูณ13แล้วตอนเนี้ย อ่ะ คูณ14ละ ตัวคูณมันเข้าดีอยู่นะ 1,500 สวย เห็นไหม แม่ไก่กาเด้ สวย เห็นไหม มาดีอยู่ อุ้ย นี่คูณ19แล้วว่ะทุกคน คูณ19แล้ว โอเค โอเค 4,800 เลิศอยู่ เดี๋ยวเราไปเบ็ดร้อยกันเลยนะจ๊ะ ไปเบ็ดร้อยกันเลย ขอหมุนเองนะฮะ พอหมุนเองไม่เข้า พอหมุนเองไม่ลง งงอยู่ดิ ยังไง ยังไงแม่ ยังไง ยังไงอะแม่ มาแล้วแม่ มาแล้ว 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 เฮ้ย ใจหายเลย ใจหายเลยไม่ลงอะ มา มา สวย มันต้องอย่างนั้น มับเข้าให้ เอาดี ช้าๆได้พาเล่มงาม ช้าๆได้พาเล่มงาม เอาดี ใครจะสู้อ่ะ ใครจะสู้อ่ะ หมับเข้าให้ เอาสิ สวย เฮ้ย มาดีอยู่นะ แต่มันต้องใช้เวลาเล่นแค่นั้นเองเลย แค่นั้นเองเลย เอาดี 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 ลงอีกไหมล่ะ ยังมาเรื่อยๆ ยังได้เรื่อยๆ เอาดิ เอาดี เอาดี 6,080 อยู่นะทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ได้กำไรมาทั้งหมด 12,000 นะคะ 12,000 เนาะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใดนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ บุยบุย จุ๊บจุ๊บ